คือในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยครับมันได้เกิดรัฐประหารขึ้นที่อาร์เจนตินา นายพลคอเก้ ราฟาเอล วิเดลา และพลเรือเอก เอมิเลโน เอดูอาโด มาเซลา ได้ทำการโค่นล้มอิซาเบล เปรอน ผู้หญิงคนแรกของโลกที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ก่อนที่เขาจะขึ้นมาปกครองอาร์เจนตินาแทน รัฐบาลเผด็จการของอาร์เจนตินาเขาได้ใช้โอกาสเนี่ยครับที่ทีมชุดใหญ่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ ทีมชุดเล็กก็สามารถคว้าแชมป์เยาวชนโลกได้เหมือนกัน เขาได้อ้างว่ามันเป็นหนึ่งในผลงานของพวกเขาครับที่มีการเตรียมการมากมายหลายอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทาง และก็รวมถึงการสร้างกระแสชาตินิยม รักชาติ สู้เพื่อชาติให้เกิดขึ้น จนมันได้ส่งผลไปยังนักฟุตบอล ที่สู้สุดชีวิตเพื่อจะเอาแชมป์นี้กลับมาที่ประเทศอาร์เจนตินาให้ได้ทั้งชุดเล็กและก็ชุดใหญ่ ก่อนที่กองทัพเขาจะได้ประกาศว่ามาราโดน่าจำเป็นต้องเข้ารับราชการทหารทันทีที่การฉลองแชมป์เสร็จสิ้น แต่ว่ามาราโดน่าก็อยู่ที่กองทัพได้ไม่นานครับ เพราะว่าทางนายพลเนี่ยเขามองเห็นว่าถ้าพวกเขาปล่อยให้มาราโดน่าไปสร้างผลงานในสนามเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับพวกเขามากกว่า แฟนบอล